สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 30 ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 30 ตุลาคมปี 2568 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้นตามทองคำตลาดโลก ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ 60,650 บาทต่อบาททองคำสูงสุดที่บริเวณ 61,550 บาทต่อบาททองคำของทองคำแท่ง 96.5% เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 32.228 ถึง 32.412 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันท่ามกลางตลาดจับตามติอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐเฟดและถ้อยแถลงหลังการประชุมของนายเจโรมพาเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ขณะที่ตลาดคาดธนาคารกลางญี่ปุ่น BOJ จะคงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไป ส่วนธนาคารกลางยุโรป ECB มีแนวโน้มตรึงอัตราดอกเบี้ย แต่พร้อมผ่อนคลายเพิ่มเติมหากเศรษฐกิจยูโรโซนชะลอตัวขณะที่ความคืบหน้าการเจรจาการค้าสหรัฐและจีนโดยเจ้าหน้าที่เศรษฐกิจของทั้งสองประเทศได้สรุปกรอบข้อตกลงเบื้องต้น เพื่อให้ผู้นำทั้งสองฝ่ายพิจารณาลงนามฉบับสมบูรณ์ในวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคมนี้ที่เกาหลีใต้รวมถึงการพัฒนาเชิงบวกการเจรจาการค้าอย่างต่อเนื่องของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐต่อประเทศคู่ค้าปัจจัยที่กล่าวนะคะกดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ด้านซิตี้ปรับลดคาดการณ์ราคาทองคำระยะสั้นลงเหลือ 3,800 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์จากเดิมที่ระดับ 4,000 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์จากการชะลอตัวของโมเมนตัมราคาและความคืบหน้าการแก้ปัญหา shutdown รวมถึงแนวโน้มเงินเฟ้อที่ลดลงสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าที่ 30 ตุลาคมปี 2568 อ้างอิงราคาของวันที่ 29 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำมากถึง 37 ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ 37 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าที่ 30 ตุลาคมปี 2568 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 61,450 บาท ขาย 61,550 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 60,215 บาท 52 สตางค์ ขาย 62,350 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 29 ราคาเป็นบวกไปที่ 1,650 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะ และยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ